สวัสดีจ้ากินน้มจีนที่น,อน้องน้มจีนกินไก่ก <c oughs> <c oughs> ินกินไก่มาเด้อมาเดินแสบๆน้ำกันน้ำยาสองยางร่วมกันเสียงรถด,ดังๆพี่น้องนั่งยืนข้างรางลวงแรม เจ้ามีขนมกินมาขายเส้งขนมกินได้ยามานาำกันด้วขนมกินเจ้านี่กินประจำเป็นฮ็แดแสบพี่น้องส้ากระเิีเอาซองน้ำยาทั้งกะทิทั้งทั้งน้ำยาปลาผสมกัน ก็มีอยู่ปลาส่ทุงไว้ผักผักก็มีกระลำมีตัวมีกระลอยากไม่ได้จ้ะกินน้ำกันแบบแบนี่นี่บาโต้สับดังหนัก กินง่ายๆสไตะละต์ชาวกะรตนไปหน่อยอันนี้ตัวพอไก่

กินง่ายๆด้วยเปน้องสไตล์สาวกาลสินก,กินแบบผู้ดีว่าเป็นกินเป็นแต่แบบผู้บ้านๆลังก้นบันเทิงบากินแบบซุกโมกก็เลยซุกโมกเวยจ้ะเด้อก,<ๆ>กินแบบสไตล์สาวกาลสินง่ายๆ เพราะว่ามันบำเป็นบานเท่าเมื่อกานเฮี้ยนเท่านะเป็นของเป็นโรงแรมเ้ากินทุลัดแล้วแบบเอาตามอัตภาพนีเดือนไจว่า นี่แบบกันหรอกพักบ่กวหลายพี่เนาะอันนี้พักความเป็นสุปเอร์ตีนไก่ขนมกิน ก็ใช่อ่ำุดสิ้นร้อมมาเรไ่อย่า กินใกล้เจร็แบบ สุปปีกินสุปปีพี่น้องก็กินที่สองมากินจะตายสาวกะละสินนี่แหละพี่น้อง

Sì, perché non hanno un po' di averlo fatto. Se vi è un po' di averlo fatto, fare niente. Non เอาเด็ดพี่โกมีนี่คือแซ่บนี่อีละื้อแซ่บอยู่พี่น้องสายเลยโลดเสร็จอย่านอนตะรัสข้าครับ oh,

ไปนัง่งไม่บาย